วิวด้านข้างของแม่น้ำหลี่เจียง
希望通过我今天讲解船的一个起伏，能够使您加深对阳朔和您将了解你们的船头，
เจ้าหน้าที่บนเรือกำลังอธิบายแนะนำนะ
还有我们船的船尾他们正在什么工作语言。
ออกล่องตามแม่น้ำหลี่เจียงนะ ข้างสองฝั่งแม่น้ำจะมีขุนเขาสลับซับซ้อนสวยงามมากวันนี้ฝนตกปรอยๆมีหมอกคลุมด้วยบนยอดเขาจะมองเห็นว่ามี เมฆสลัวสลัว ตอนนี้ก็จะมีท่าเรือนะฮะเป็นลักษณะเรือท่องเที่ยวจำนวนมาก พวกนี้จะเป็นเรือสำหรับหาปลานะฮะ เล็กๆโดยใช้นก นกจะผูกคอแล้วให้มันมุดน้ำไป ดักปลาขึ้นมานะฮะอันนี้ก็คือดู นกพวกนี้จะเป็นเครื่องมือในการหาปลาของชาวประมง อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำหลีเจียงครับมีเรือ ตอนนี้เรือกำลัง ทอดสมอกลับทิศทางฮะแล้วก็ให้เราถ่ายรูป ข้างหน้านี้ก็จะเป็นขุนเขา เมือง กุ้ยลิน
好，我们。
เนี่ยชาวประมงกำลังออกหาปลานะฮะ โดยมีนก เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธเป็นผู้ช่วย นกเหล่านี้จะถูกผูกคอแล้วก็พายเรือให้มันมุดลงไปในน้ำอ้าปากไปเรื่อยๆนะเจอปลามันจะงับเสร็จแล้วมันก็จะ อมเอาไว้นะ พอขึ้นมา
好了，现在请您看我们新船的右前方，这里有一艘红帆船，你看红帆船的旁边这里
ครับ อันนี้เป็นการแสดงโยนลูกจ้วง
有个铁道平台，平台，你看这艘上面站着的这前面这位的就是刘
นี่เป็นการแสดงฮะในเรือระหว่างทางเขาจะมีการแสดงของเผ่า
好，现在你可以
ชนเผ่า
พวกนี้เขา
欣赏一下
บางชนนะ
จะเหมือนสนับสนุนนะครับ
刘生写的歌舞。
ของเหมือนรัฐบาลจีนส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีการแสดงพวกนี้มา อย่างไล่มาตั้งแต่ ล่องเรือที่ร้องเพลงนะครับ
โยนลูกจ้วงนะหาเสียงเขาเรียกว่ารจนาเสียง มาลัย
บอกรักครับ
เป็นแนวชายหาดริมแม่น้ำนะต้องเป็นแถวข้างเบื้องหลังก็จะเป็นต้นไผ่นะที่เห็นนั่นคือต้นไผ่ นะอันนี้เป็นแนว ต้นไผ่เยอะ
我看差价差了1000块，我跟最贵的
นะ แล้วก็หลังต้นไผ่ออกไปก็จะเป็นภูเขา
差了有这样，可能有这样子，我听到了最多的人要差到这样，因为团费你想调涨就调1000了，最起码。
อาจารย์เขาก็ถามสาว เป็นคนที่ไหน <laughs> เด็กมันก็หันก้นให้ดม <laughs> อาจารย์ก็ลองทายดูสิคะ
อืม
อาจารย์มอง
เด็กเสิร์ฟคนไทย
<laughs> โอ้สวยสวย
อ่า
วิวช่วงนี้สวยงามมากครับมีเขาสลับซับซ้อนไล่กันเป็นลำดับนะเป็น perspective ออกมา
นี่ขนาดมี เมฆฝนเยอะๆนะ อ่า สวยถ่ายไว้
อย่างงดงามนะครับเนี่ย
ถ่าย ลูกค้าค่ะทำไมเดินถอยหลังไม่ได้ อาการเจ็บป่วย รักษา
ยาก
พากันด้วย ถอยเราก็เดินดีๆไม่น่าจะตกหน้าผา กี่องศาวะนี่
นักท่องเที่ยวจากอุบลราชภัฏอุบลนะครับลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินมาเที่ยวที่เมืองกุ้ยหลิน <laughs> แล้วปรากฏว่าเครื่องบิน delay เหนื่อยกันทั้งวันทั้งคืน
โอ้ยเกษียณเฉพาะ
คุ ณไก่นี่คือเป็นคุณนกเนี่ยเขาเป็นไกด์นะครับยืนอยู่คนเดียวนี่หมวกขาวนะต่อมาผู้เกษียณแล้วกิน <laughs> ครับผู้กำลังเกษียณในปีต่อๆไป ที่นี่เขาก็มีเขานมนางนมสาวด้วยนะครับแล้วอาจจะนมมากกว่านั้นหน่อยเนี่ยนมนางนมสาวอะไรอย่างนั้นนะเนี่ยสวยงาม ก็มีธงดาวแดงติดอยู่ด้วยก็แสดงว่าเป็นของจีน
เอา
นะอันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะกำลังหาปลาทอดแหหาปลา
หน่อย
เก็บสระ
ไม่ใช่เอาไปให้เป็ดกิน
ๆเรานี่แหละที่ทำให้มัน
ไม่ใช่เรือ
ยอดอาหารนะ
แพ
แต่ ชาวบ้านเรามันมีบางตัวเท่านั้นที่เขาเพาะใหม่เขาก็เอาพันธุ์ใหม่
เป็นแพ ทำไปเรื่อยๆต่อกันใช่ครับ น้ำก็ลอย
คณะทัวร์เราก็กำลังชมวิวชมปลาใต้น้ำนะน้ำใสไม่ลึก มีสาหร่ายด้วยนะครับ อยากจะถ่ายรูปกันว่างั้นนะ น้ำใสนิ่งดีนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะตอนเช้าฝนตกสายมาดีมากนะฮะตอนนี้ไม่มีฝนแล้วครึ้ม แสงใช้ได้ เราจะเห็นว่าเงาข้างล่างมีเงาภูเขาต้นไผ่นะฮะ ภาษิตจีนเขาบอกว่านก บินในน้ำฟ้าว่ายบน ปลาว่ายบนฟ้านกบินในน้ำนะจะเห็นว่าฟ้ากับน้ำจะเป็นอันเดียวกันนะครับ สวยมาก
ขนาดมีบทกวีเข้ามาอีก คำเลยใช่ไหมฮะ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
วันนี้ถ่ายหมูแล้วนะครับนี่หมูเต็มทีม อันนี้ชาวบ้านนะกำลังซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำ นะแบบ อันนี้กำลังข้าวมื้อเที่ยงนะครับบนเรืออยู่ในแม่น้ำหลีเจียงนะครับหลีเจียงอาหารเที่ยงอร่อยอร่อย ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างมี เป็ดมีปลามีหมู อาหารมื้อเที่ยงนะครับ อยู่ในเรือกำลังล่องอยู่ในแม่น้ำ หลีเจียง เทจุยหน่อยเทจุยหน่อย <laughs> ถ้าได้ปานถ่ายรูปถ้าจะถ่ายวิดีโอก็ดี เอาละเอาละ นะชาวบ้านตกปลา ตอนนี้ท่าเรือลงเรือแล้วนะกำลังขึ้นฝั่ง นะเพื่อที่จะไป ช้อปปิ้งต่อนะ ทัวร์เรา